สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับเฮียฮงนะครับอีซูซุซอแสงมงคลอยุธยาครับ วันนี้เฮียฮงจะมาแนะนำจารบีครับ ซึ่งหลาย ๆ คลิปลูกค้าถามมานะครับว่าในแต่ละรุ่นเนี่ย ใช้กี่กิโลนะคุณพิเชษนะ
ใช่ครับ
คุณพิเชษก็ได้รับคำถามมาเยอะว่าแต่ละรุ่นเนี่ยกี่กิโลใช้แบบไหนนะครับ เดี๋ยวในส่วนของเฮียฮงจะแนะนำตัวคุณสมบัติจารบีก่อนนะครับ จารบีของเราเนี่ยจะเป็นเบอร์3นะครับลิเธียมเบอร์3นะครับราคาไม่แพงครับกระป๋องหนึ่ง600 บาท นะครับ มี 2 กิโลนะครับอยู่ในนี้มี 2 กิโลนะครับจารบีลิเธียมเนี่ยมีข้อดีคือ 1ใช้งานได้ยาวนาน 2 กันความร้อนสูง 3 ที่สำคัญนะครับล้อจะไม่เกิดไฟไหม้นะคุณพิเชษนะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
กรณีแบบลูกปืนแตกหรืออะไร
ลูกปืนติดตายอะไรเงี้ยฮะ
จะไม่เกิดไฟไหม้ที่ล้อนะครับเพราะจารบีมีส่วนผสมของเคมีเท่านั้น
ครับ
ไม่เหมือนจารบีถูกๆทั่วไปนะฮะ
ถูกต้องครับ
นะครับเดี๋ยวยี่ฮงเปิดให้ดูครับ นี่ขอโอ้โหเนื้อสวยมากนะครับ นะฮะถ้าสนใจยังไงติดต่อได้นะครับยี่ฮงมีส่วนลดพิเศษให้นะครับเดี๋ยวตอนนี้ให้คุณพิเชษแนะนำก่อนนะครับว่าในแต่ละรุ่นเนี่ยเราใช้กี่กิโลนะครับ
ครับ
คุณพิเชษเชิญเลยครับ
อันนี้ครับคือแต่ละรุ่นนะครับจะเป็นรุ่นเล็กคือรุ่นของ NPR NQR NMR และก็ NLR นะฮะเราจะใช้แค่จาระบีแค่ประมาณ2กิโลนะครับแล้วก็เป็นรุ่น6ล้อก็จะเป็นพวก FGR FRR ใช้ประมาณ4กิโลนะครับแล้วก็เป็นรุ่นพวก FVM FVZ ใช้ประมาณ6กิโลแล้วก็เป็นรุ่นใหญ่จะใช้พวก FXZ EXZ FYH เราจะใช้8กิโลนะฮะ ครับ
อันนี้ก็คือปริมาณที่เราใช้กัน
คือ ใช่ปริมาณที่ต้องใช้ต่อรถต่อคันนะครับที่ทำจะเปลี่ยนจาระบีพื้นล้อครับผม
นะครับ ก็จะลงเลขคู่พอดีเลยนะครับ
ใช่ใช่ครับ
นะฮะนี่ฮะ2 โล 4 โล
ถูกต้องครับ
นี่ครับ
ครับ
ถ้าลูกค้าเป็นรุ่นไหนนะครับก็ติดต่อผ่านทางเพจยีฮงมาซื้อได้เลยนะคุณพิเชษนะ
ใช่ครับใช่ครับ
ครับยังไงนะครับยีฮงแนะนำให้ใช้จารบีที่มีคุณภาพนะครับจะได้ไม่เกิดปัญหาเรื่อง ความร้อนสูงในล้อและการเกิดไฟไหม้นะครับยังไงวันนี้ยีฮงขอบคุณมากนะครับที่ติดตามคลิปยีฮงมาโดยตลอดนะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe อีฮงด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับสวัสดีครับ